มีคำถามครับว่าตัววัสดุปูพื้นนะครับกระเบื้องหรือว่า spc เนี่ยมันต่างกันยังไงมีข้อดีข้อเสียยังไงเดี๋ยววันนี้วิสรุปให้ฟังครับจริงๆต้องบอกว่าตัวกระเบื้องกับตัว spc นะครับมันมีข้อแตกต่างกันเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็สำหรับข้อดีข้อเสียเองเนี่ยมันก็แตกต่างกันไปตามลักษณะการใช้งานครับอันดับแรกเลยนะครับถ้าเกิดว่าในเรื่องของความสวยงามหรือว่าความเป็นบ้านนะครับตัว spc ครับส่วนใหญ่มันจะเป็นตัวลายไม้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะดูแล้วเนี่ยดูสวยงามกว่าดูมีความเป็นบ้านมากกว่าครับแต่ถ้าเราจะพูดถึงเรื่องของความแข็งแรงทนทานนะครับก็คงต้องยอมรับนะครับว่าตัวกระเบื้องครับก็น่าจะแข็งแรงทนทานแล้วก็ทนพวกรอยขูดขีดนะครับได้ดีกว่าตัวกระเบื้องยาง spc อยู่แล้วถัดมาในเรื่องของความยากง่ายหรือว่าความเรียบร้อยของการทำงานนะครับก็คงต้องยอมรับนะครับว่าปัจจุบันนี้เราหาช่างปูกระเบื้องที่คุณภาพดีๆค่อนข้างยากนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนครับในการทำงานกระเบื้องครับให้มันสวยเรียบร้อยเนี่ยมันก็อาจจะยากกว่านะครับสำหรับถ้าเทียบกับตัว spc เองเนี่ยที่เป็นการปูระบบคลิกนะครับเพราะฉะนั้นงานมันก็จะออกมาดูแล้วเรียบร้อยสวยเนียนมากกว่าครับและสุดท้ายถ้าเราพูดถึงเรื่องของราคานะครับถ้าเราไปดูเฉพาะตัววัสดุครับตัวกระเบื้องครับมันอาจจะถูกกว่าตัว spc นะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ครับค่าปูกระเบื้องนะครับรวมปูนกาวแล้วครับตารางเมตรนึงอาจจะ สามถึงสี่ร้อย บาทนะครับเพราะฉะนั้นพอเวลารวมกับค่ากระเบื้องที่มันอาจจะถูกกว่าแล้วครับตอนนี้การปู spc หรือว่าการปูกระเบื้องยางเนี่ยพี่ว่าราคามันน่าจะใกล้เคียงครับไม่หนีกันมันอยู่ที่เราชอบอะไรมากกว่าครับ